สวัสดีครับ อยู่กับผมไกด์เกมเมอร์ทีวีนะครับ วันนี้เราก็จะมาโปรโมท มอดไอรอนแมนนะครับ นี่ครับของไอรอนแมนมีอยู่มากมาย นี่ก็มีนะ นี่ มันเป็นภาคไอรอนแมนเลยนะครับ ทั้งภาคนะ ส่วนใครที่อยากได้ mod นี้นะฮะ ไปหาโหลดได้จากไอ้นี่นะฮะ จาก YouTube นะฮะที่เขียนได้นะวิธีลง mod ไอรอนแมนนะฮะก็ไปหาก็ได้นะพอผมไปหามาก็ได้ประมาณนี้นะ แต่ผมจะพาไปดูด้านใน นี่ด้านในก็สวยหรูนะฮะแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องเอาบล็อกอันนี้มาด้วยครับเนี่ยบล็อกดินนะครับ เนี่ยครับผมประมาณนี้นะ เนี่ยคือ การปล่อยพลังของมันนะครับ เนี่ยที่ปล่อยพลังที่ผมถือนะครับ มันต้องมีลูกธนูด้วยนะมันก็เหมือนธนูแหละ คลิปนี้ก็ จะมาโปรโมท เฉยๆนะครับ ดูครับชุดก็เนี่ย แต่ถ้าเป็นหมวกแบบนี้นะมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นแสกเหมือนผมได้นะมันต้องใช้แบบไหนวะ แบบนี้นะนี่แบบนี้เลย นะก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ